ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ลองเปิดกล่องอันนี้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเก็บแต้มได้หนึ่งล้านนะครับ ก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่จะมาเปิดกล่องดูว่า เปิดกล่องมันมีโอกาสได้ของที่เราต้องการไหมนะครับ ซึ่งกล่องวันนี้ที่ผมจะเปิดอะคือกล่องสีขาว กล่องสุดท้ายนะครับ เพราะว่าของเนี่ยข้างหลังมันต่าง มันเหมือนกัน แต่ว่าที่มันต่างกันเลยคือของข้างหน้านะครับ อันนี้คือจะได้อะไร เกรดได้มิตามะ หก ดาวนะครับ ส่วนกล่องนี้ได้เป็นชิ้นส่วน เอ เอส อาร์ เอส พี นะฮะ เอส เอส อาร์ เอส พี แล้วก็เป็น เอส อาร์ ใช่ปะธรรมดา ส่วนอันนี้ได้อะไร ได้ เอ พี ได้ก็คือพวกซูชินะครับ ส่วนของที่เหลือเนี่ยจะเป็นแบบสุ่ม นะครับ แบบสุ่มได้เหมือนเหมือนกันทุกกล่องเลยนะครับ จะมีพวก อ่า มีดารุมะ ก็คือดารุมะสี่ชนิด แล้วก็อันสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร ไอเรียวการ์ดเนี่ย เออ นั่นแหละ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ น่าจะเป็นเหรียญหรือเปล่า อ่ะ แต่เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูกันนะครับ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งล้าน นะครับ แต่ว่า ถามว่าเปิดกล่องนี้คุ้มไหม จริงๆแล้วมันควรจะเป็นตัวเลือกสุดท้าย นะครับ ที่หลังจากที่เราซื้อของจำเป็นทั้งหมดแล้ว นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าให้ผมเนี่ยให้ผมแนะนำนะ ถ้าหากว่าผมเปิดกล่องอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ใครรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเนี่ย ผมแนะนำให้ไปซื้อพวก อ่าดารุมาฟ้านะครับ หลังจากที่ซื้อของพวกเนี้ย นะครับ ที่ต้องการครบแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ ที่ผมซื้อ อ่า เราก็ไปหาซื้อพวกดารุมะฟ้า ฟ้าเสร็จค่อยไปซื้อขาวอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่าฟ้าหายากกว่าขาว นะครับ โอเค อันนี้แล้วแต่คนเลย นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นหกดาวใช่ไหม อ่า ผมจะไม่เอาหกดาว ผมจะเปิดเป็น เอ เอส อาร์ เอ เอส อาร์ นี่ดีกว่านะครับ เผื่อเราจะได้ ได้เศษพวกอะไรนะ ฮิกังอ่ะ มัน มันมีโอกาสได้ เอ เอส อาร์ เอส พี หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าได้ เอส พี หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวลองดูสักประมาณ ยี่สิบ กล่องก่อนแล้วกันนะครับ มับ โอ้โห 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 ทุกคน มันได้ เอส เอส อาร์ จริง แต่ไม่มี เอส พี นะครับ หมายความว่า ไม่มี เอส พี จริงด้วย เศษฮิกงฮิกังที่ผมคาดหวังไว้ก็คงจะไม่ได้แล้ว เนี่ยผมเสียไปห้าแสนแล้วได้แค่เนี้ย อืม ได้บัฟมา มิตามะได้แค่เนี้ย นะครับ ทุกคนคิดว่าคุ้มหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปซื้ออันเนี้ย ยี่สิบ ลูกเลยนะ ผมได้ ยี่สิบ ลูกเลยนะ เออ ทุกคนก็ลองคิดดูเอาแล้วกันนะครับว่า คุ้มไหมกับการที่จะมาเปิดตรงนี้ นะฮะ มา ต่อไปมาเปิดอันนี้ดีกว่า รู้สึกว่าเมื่อกี้ไม่คุ้ม หกดาว เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวขอดูสักสิบลูกก่อนแล้วกัน สิบลูก สิบลูกนะ มับ เข้าให้ มีม้าขาว ม้าแดง หกดาวนี่ก็ มันก็เป็นแบบสุ่มอะเนาะ อืม แบบสุ่มเหมือนกัน มิตามะก็สุ่มนะครับ ออปชั่นก็ยังสุ่มอีก นะฮะ เดี๋ยวดูอันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้เป็น เอ พี นะครับ ปึ๊บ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  เอ พี ดูสักสิบ ได้ซูชิมา ได้ อุ้ย ได้หยก ได้หยกมาด้วยนิดหน่อยนะฮะ ก็ อุ้ย ได้นี้สองลูกนะครับ ก็ถือว่าปลอบใจได้ดีอยู่นะ อืม แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับสามกล่องนี้นะครับ มาเปิดให้ดูคร่าวๆ เออ ว่ามันน่าเปิดไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวแต้มที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอไปลงที่มะฟ้าเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามาฟ้ามันจำเป็นมากกว่า เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แต้มก็หมดแล้วแหละ ไม่น่าจะมีอะไรให้ซื้อแล้ว ให้แลกแล้วนะครับ โอเค อันนี้นิดนึงแล้วกัน ไหนๆแต้มก็เหลือ อืม ประมาณนี้นะครับ สำหรับของ เผื่อใครกำลังจะแบบ เฮ้ยพี่ ผมเก็บแต้มได้เยอะแล้ว เดี๋ยวจะเปิดทีเดียววันสุดท้ายนะครับ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ ก็ สองร้อย ตรงนี้เนี่ย ถามว่ามา มาซื้อ สองร้อย นี้แล้วไป แล้วไปเปิด ไปลุยเพื่อเก็บแต้มคุ้มไหม ผมจะการันตีไว้ว่า ดอกบัวหนึ่งอันได้ประมาณ ห้าแสน แต้มนะครับ ประมาณ ห้าแสน แต้มนิดๆอะไรอย่างเงี้ย โดยประมาณก็ประมาณ ห้าแสน แล้วกันนะครับ ห้าแสน อ่ะ นิดๆ สามารถซื้อนี้ได้ ได้ ยี่สิบ ลูก อ่ะ คิดซะว่าเอาหยกแดง สองร้อย มาซื้อเนี้ย ยี่สิบ ลูก อืม ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับของก็ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะเหลือแค่ของจากดอกบัวตรงนี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็ใช้หยกไปซื้อดอกบัว อ่า แค่นี้ที่เราจะได้แต้ม ไม่นั้นก็ไม่มีแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ใครคิดเห็นอะไรยังไงบ้าง ใครได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ดารุมะดำเป็นตัวนะครับ ลองคอมเมนต์มาดูได้กี่ตัวได้อะไรยังไงกันบ้าง ของเด็ดๆนะครับ ส่วนผมมองว่าเปลือง <laughs> เปลืองจริงๆทุกคน เปลืองมากเลยดูของดิ ผมเอาไปซื้อมาฟ้ามีประโยชน์กว่าอีกนะครับ แต่ว่ายังไงก็เอาไว้มาเตือนกันเพราะว่าของก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ